อยู่ได้ด้วย พลังงานเครื่องจักรละเอียด ของธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สามารถที่จะ พึ่งพาตนเองได้ เป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ ในยุคกาขาว คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ที่ถูกทำโลภโกรธหลงหลอกลวง ให้พึ่งพา สิ่งที่ทำโลภโกรธหลง ได้สร้างองค์ประกอบขึ้น สร้างเกณฑ์ เงื่อนไขของธรรมโลภโกรธหลง เพื่อให้อยู่ในกระแสของธรรมโลภ โกรธหลง ซึ่งเป็นธรรมกิเลส เป็นกระแสของกิเลส ซึ่งไม่สามารถที่จะพึ่งพาได้ เป็นการบังคับ ให้โลภ ให้โกรธให้หลง ไม่สามารถ ที่จะ ทำให้คนสัตว์สิ่งของ พึ่งตนเองเพราะไม่รู้จัก ตนเอง ไม่รู้จักวิธีการ พึ่งตัวเอง การดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ จึงรวมกันอยู่ โดยขาดที่พึ่งที่แท้จริง ถูกหลอกลวงจากธรรมโลภโกรธหลง ให้ทำงานให้กับธรรมโลภโกรธหลง โดยไม่ได้ ปฏิบัติไปตาม การแนะนำของผู้รู้ เพราะธรรม ที่อยู่ในตัว เป็นธรรมโลภโกรธหลง ธรรมที่อยู่ในตัวของผู้รู้ เป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงทำให้ ไม่สามารถที่จะดึงดูดกัน จึงไม่ได้เป็นกระแสที่ไปในทางเดียวกัน เป็นเหตุให้เกิดความไม่รู้ ตามคำแนะนำของผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จะต้องปรับ ให้เป็นกระแสเดียวกับผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จึงทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ปฏิบัติไปตาม การแนะนำของผู้รู้ โดย ให้ ปล่อยวางจากกระแส โลภโกรธหลง ให้รวบรวมเฉพาะกระแส ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้เป็นกระแสเดียวกับผู้รู้ การดึงดูดซึ่งกันและกัน ของกระแสธรรมเดียวกัน กับผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก็จะทำให้คนสัตว์สิ่งของ ปฏิบัติไปตามการแนะนำของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ถูกบิดเบือน จากธรรม กิเลส การบิดเบือน จากธรรมกิเลสธรรมโลภโกรธหลง ที่อยู่ในตัวของคนสัตว์สิ่งของ ทำให้กระแสไหลเวียน ของ BARAMI สามสิบทัศนี้ ไม่เป็นปกติ มีการใช้ เส้นทางของท่อ ทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ด้วยธรรมโลภโกรธหลง ที่สามารถยึด ไปใช้ได้ เส้นทางของกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ปรากฏอยู่ณแกนกลาง ของคนสัตว์สิ่งของ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบาน กว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ ซึ่งเป็นกระแสเดียวกับ ผู้รู้ ที่ได้แนะนำ ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จ ตลอด เวลา คนสัตว์สิ่งของ สามารถที่จะเลือก ที่จะ ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นไปตามกระแสธรรมได้ โดยมี กัลยาณมิตร เป็นผู้นำ เพื่อเลือกให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นกระแสของธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ กัลยาณมิตร จึงเป็นหัวหน้าเป็นต้น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำให้ตัวเอง นำให้ผู้อื่น เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ให้ถูกธรรมโลภโกรธหลง หลอก ใช้ หลอกให้เป็นเส้นทางให้กับธรรมโลภโกรธหลง เพื่อรุกเข้าสู่ ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กระแสของธรรมโลภโกรธหลง ทำให้การดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นทานศีลสมาธิที่ผิดปกติ ได้ผลลัพธ์ เป็นธรรมโลภโกรธหลงเพิ่มมากขึ้น การไหลเวียนของธรรมโลภโกรธหลง ที่ทำโครงสร้างกทมขอ ที่เกิดจาก ทานศีลสมาธิที่ผิดปกติ ทำให้โครงสร้างกทมขอ หนาแน่น ด้วยจำนวนธรรมโลภโกรธหลงที่ไหลเวียน อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นโอกาส ในการเปลี่ยน กระแสธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็นกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยเริ่ม ที่ตัวของเรา ซึ่งเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก่อน ทำหน้าที่ทำอาชีพ ของเราอย่างสมบูรณ์ จากการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่รุนแรง เป็นโอกาสให้เกิด ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่สะดวกราบรื่น ร่มเย็น อย่างสมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเครื่องจักรพลังงานละเอียด ที่เปลี่ยนมาเป็น BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆที่เพิ่มขึ้น วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่มาก เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่มากขึ้น สำหรับ ผู้ที่ไม่รู้ วิธีการหาประโยชน์ จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ซึ่งต้องอาศัยกัลยาณมิตร เป็นผู้นำ ในการหาประโยชน์ จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ที่เกิดจากธรรมโลภโกรธหลง ตัวของเรา เป็นผู้ชำนาญ ในการหาประโยชน์จากธรรมโลภโกรธหลง การค้นหาตัวเอง เพื่อทำงานทำหน้าที่ หาประโยชน์จากธรรมโลภโกรธหลง ให้หาเข้าไป ในศูนย์กลาง อู่ทะเลมหาสมุทร BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นศูนย์กลางไม่ซ้ำธรรม ไม่ซ้ำ เครื่องจักร พลังงานละเอียด เราหาตัวตนที่แท้จริงของเรา เข้าไป ในศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ตลอดเวลา เป็นปกติของชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา ในการเดินทางเข้าหาตัวตนที่แท้จริงของเรา ตลอดเวลา ทำโลภโกรธหลง สร้างองค์ประกอบ ไม่ให้หาตัวตนที่แท้จริงของเรา บังคับด้วยเครื่องจักรพลังงานละเอียด ของธรรมโลภโกรธหลงไม่ซ้ำธรรม เราจึงต้อง ค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเรา เข้าไปในศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ ตลอดเวลาเป็นปกติ รักษาสภาวะปกติของเรา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ ถูกทำโลภโกรธหลงปิดบังบิดเบือน รู้ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จของธรรมทั้งหมดอยู่ตลอดเวลา นำมาพัฒนาปรับปรุง การหา ตัวตนที่แท้จริงของเรา ในศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อรักษา ตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อรักษา ชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่จะต้องครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป การพัฒนา ปัจจัยสี่ ของชาวศิวิไล การพัฒนาอาหาร ที่รับรู้ได้ถึงความอร่อย จาก โมเลกุลจากธาตุอาหาร ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ได้พอดี ทำให้ ร่างกาย รับเป็น องค์ประกอบของร่างกาย ที่เราพัฒนา อาหารในรูปแบบต่างๆได้ผลของการพัฒนาก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆเช่นการทำปลาร้าที่ ทำจากพืช ซึ่งมีรสชาติ มีกลิ่นคล้ายปลา เพราะ มีโครงสร้างของโปรตีนของกรดอะมิโน ของเอนไซม์ ของ ธาตุอาหาร คล้ายๆกับ ปลาร้า ซึ่งคุณสมบัติ ที่ให้ประโยชน์กับร่างกาย มีมากเพิ่มขึ้น กว่าการนำปลาร้ามาบริโภค เป็นอาหารที่ ร่างกายรับได้ ร่างกายต้องการรับ รับรู้ได้ถึงความอร่อย หรือส่วนที่เป็น อาหาร ที่ให้ โมเลกุลให้ธาตุอาหาร คล้ายๆกับ ได้จากสัตว์ แล้วก็มีส่วนที่เพิ่ม ที่มากกว่าที่ได้จากสัตว์ ซึ่งเราพัฒนา ผลลัพธ์ออกมาดีขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อนำมาสร้างยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร และก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ มาเรื่อยๆ แล้วก็ดีขึ้น ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆผู้รู้ ท่านได้ บอกไว้ว่า ชาวศิวิไล ใช้ปัจจัยสี่เช่นอาหาร เป็นสิ่งที่ได้จากพืช ที่มีความอร่อย คล้ายได้จากสัตว์ดีกว่า ที่ได้จากสัตว์ มีเครื่องมือ ที่ทำให้ อาหารที่มาจากพืช คล้ายได้มาจากสัตว์ อร่อยกว่า อาหารที่ได้จากสัตว์ ซึ่งเรา ช่วยกันค้นคว้า และได้ความสำเร็จขึ้นมาเรื่อยๆ ทำให้ร่างกายของเรา เปลี่ยนจาก ลักษณะอื่นๆที่ทำโลภโกรธหลงบังคับให้เป็น เพื่อให้กลับมาเป็นลักษณะมหาบุรุษ อย่างสมบูรณ์ ให้เกิดที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษอย่างสมบูรณ์ ความก้าวหน้าของงาน ในการสร้าง ยุคชาวศิวิไล มีผล กระทบต่อธรรมโลภโกรธหลง ไม่ต้องการให้ ก้าวหน้า จึงเร่งในการรุกเข้าสู่นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เรารับรู้ได้ถึง วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่เพิ่มมากขึ้น เราสามารถหาประโยชน์ได้ จากการนึกคิดรับรู้ จดจ่อ ค้นหาเข้าไปในศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพ หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เข้าไป เรื่อยๆ ในศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดเวลา เปลี่ยนทำโลภโกรธหลง ที่สร้างวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่มาก ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ สร้างเป็นยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เปลี่ยนยุคกาขาวเป็นยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นรวดเร็ว ครบถ้วนสมบูรณ์ตลอดเวลา เชิญพวกเราทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรกันต่อจ้ะ